เฮ้ยกูเขาเด้ง
เฮ้ย ตำรวจหรือเปล่า
ไม่ใช่กูค้นเล่นแต่มึงกี้เนี่ย ตังมึงอยู่กับกูนะมึงหายกูเขาไหม
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่ใช่เข้ามา
พี่เว้ย
เข้ามาเข้ามาไม่ใช่เข้ามาเลย
โอ๊ย เดี๋ยว
แต่วันนี้ดำดงขอลงด้วยครับ
แล้วฉันก็ไม่เกี่ยวด้วย
เอาละครับอนุวัฒน์
ไปเปิด4 3 ปีออกมากูเกือบโดนไปไหนแล้วเฮ้ย
เอาเลยโอ้โหวันนี้
ตำรวจไม่รู้หรอกกูไปแล้ว
โอ้หนีลงโอ่งกันหมดเชียวอ้าว อุปกรณ์เราไปด้วยดิอ้าว ใครเขย่าก่อนล่ะ เอา ลงเงินกันซะลงเงินกันซะ
3
พร้อมหน้าพร้อมตากันดีแล้วใช่ไหมเอา ตกลงกูเข้าไปด้วยกันแล้วกันเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
มาแล้วไปแล้ว
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยจะไปไหนมา
กูไม่อยู่แล้ว
กูก็ไม่อยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้ครับนี่
เฮ้ย
โอ๊ยฉันเจ็บขี้
เฮ้ย เอ้า ตำรวจหายไปไหนฮะเอ้าเธอ
ตกใจมากแต่ว่าตำรวจ
อุ้ยวันนี้ ไม่รู้จะหนีอะไรเลย
ฉันว่าเธอกับฉันมาร่วมมือร่วมใจกันนี่ตำรวจเถอะ
ไม่ได้ ฉันไปกับเธอไม่ได้
นี่ตำรวจจับเธอนะ
ฮะ
นี่ตำรวจจับเธอ
จับใคร
จับเธอนั่นแหละ
จับเธอนั่นแหละ
นั่นเด็กฉันโดนหลายกระทงเลยฉันเป็นเจ้าอ่ะ
แล้ว
ไปไหนกันหมดนะ
ตำรวจ
อย่างนี้ต้องขังรวม
ขังแบบไหนอะครับ
ขังรวมอยู่ในห้องเดียวกันโดยไม่แบ่งหญิงชาย
เออฉันไปดีกว่า
แล้ว
ฉันไปดีกว่าถ้างั้นคุณตำรวจจับ
ตำรวจครับอย่าพึ่ง
ฉันซะ
จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเขาต้องแยกหญิงชายนะครับ
ไม่ต้องแยก
ผมเล่นจริงเขาก็เล่นจริงแต่ว่ามันต้องแยกหญิงชาย
ต้องแยก
พอดีนะห้องขังแล้วเต็มเหลือห้องรวมอย่างเดียวขังรวมครับ
ห้องรวม
ห้องรวม
มีเตียงไหมครับ
มีเตียงสองฮะ ไม่มี
ไม่มี
ห้องขังนี่เรียกได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้นฉันซื้อเตียงเข้าไป built-in ได้ไหมจ๊ะ
แนะนำให้เอาผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนไปด้วยนะ
ไม่ จับผมได้ครับจับผมไปเลยแต่ว่าผมจะอยู่กับเขาไม่ได้ผมเป็นผู้ชาย
ไม่เป็นไร
แล้วดูหน้าตาเขาสิ
เจ้าพนักงานสั่งขังรวมครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้เถียงทั้งสิ้น
ขังรวมอะไรมันขังรวมไม่ได้
ขังรวมได้ครับ
ไม่ได้
ขังรวมไปเลย
ขังได้
มันขังไม่ได้
ฉันไม่ถือตกนะ ไปเถอะ
ผมยอมไปอยู่กับ นักโทษคนอื่นหลายๆคนก็ได้นะครับ
ไม่ได้ฮะ
ของมันเต็ม
อันนี้ผมไปอยู่กับหลายคนใช่ไหม
มันคนละคดีกัน
ผมไปอยู่หลายคนเลย
อยู่กันสองคนในห้อง
สอง มันอยู่ไม่ได้
อยู่ได้สิครับ
มันอยู่ไม่ได้
คุณตำรวจ
คุณจะเถียงเจ้าพนักงาน
อยู่ได้ คุณตำรวจ
ครับ
มีห้องใต้ดินไหม หนูขอตรงนั้นหนูจอง
โรงพักไม่มีห้องใต้ดิน
จับได้แต่ว่าต้องแยกผมอยู่ ผมเป็นผู้ชายจะไปอยู่
ไปด้วยกันได้ อยู่ใต้ เสื้อฉัน เดี๋ยวฉันทำห้องน้ำให้
งั้นเอางี้ ฉันยอมไปกับเธอได้แต่เธอต้องขอตำรวจเราเองนะ ขอเขาเลย
ขอ
เจรจาเลย
คุณตำรว
กูหนีดีกว่า
ครับ
จฟังเลย
โอเค
ถ้าหนูจะขอคุณตำรวจสักครั้งหนึ่งไหนๆก็ไหนๆจับหนูมาแล้วอะ หนูขอให้ คุณตำรวจ ขังหนูสองคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วหนู
ได้ครับ คุณยอมรับสารภาพ
ว้ายหนูสารภาพเลยแหละหนูมีเพื่อน
ทุกข้อหา
ทุกอันตังก็ตังหนูหนูก็ซื้อเอง
<laughs> อย่างนั้นได้ผมขออนุญาตจับคุณก็แล้วกัน
เอา หนูยังไม่ได้บอกแม่เลย
ทำไมฮะ
หนูยังไม่ได้บอกแม่หนูเลยหนูยังไม่ได้โทรหาแม่เลย
ผมต้องทำ
คุณตำรวจคิดดูถ้าหนูเกิดว่าหนูเข้าไปหนูไม่ได้โทรหาพ่อกับแม่ยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่เป็นห่วงหนูทำไงอะ หนูเป็นลูกคนสุดท้องนะ ให้หนูได้กลับไปจ่ายค่าไฟค่าน้ำให้แม่ก่อนเถอะ เดี๋ยวหนูจะกลับมาให้จับ
ขอร้องซะขนาดนี้ตำรวจยังชักก็ใจอ่อน เชิญนะครับ <laughs> คนต่างไป
เอาแล้วครับอย่างนี้ โอเคเลยครับ